15 วันพอดีเลยเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่าเส้นผมมันจะขึ้นขนาดไหนแล้วนะครับผมแล้วเป็นยังไงบ้างมาลุ้นพร้อมกันนะครับผม 5 4 3 2 1ปึ๊บโอเคนะครับผมนี่ก็เป็นคลิปรีวิวการปลูกผม EP ที่ 2 แล้วนะครับผมวันนี้เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าผ่านมาครึ่งเดือนแล้วพอดีเลยนะ15 วันพอดีเลยเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่าเส้นผมมันจะขึ้นขนาดไหนแล้วนะครับผมแล้วเป็นยังไงบ้างมาลุ้นพร้อมกันนะครับผม 5 4 3 2 1ปึ๊บ นี่ครับผมเป็นไง นี่ครับผมบอกเลยครับว่ามันนุ่มนิ่มแล้วมันก็แน่นแล้วนะครับ เราสามารถเอามือไปโดนมันได้แล้วนะครับ คือก่อนหน้านี้เราไปโดนมันไม่ได้เลย พยายามนะครับ พยายามที่จะไม่เอามือไปโดนมันเลยนะครับผมแล้วก็คือทำยังไงก็ได้ให้เป็นคนไข้ดีเด่นให้ได้นะครับ เปิดหน้าผากขึ้นให้มันแห้งๆ แล้วก็พยายามออกไปไหนมาไหนอ่ะใส่หมวกจอหงวนตลอดครับผมแล้วก็ไม่โดนแดดไม่เล่นเวทหนักๆแล้วครับผมคือผมไม่เล่นเลยนะครับผมแล้วก็พยายามดูแลมันให้ดีที่สุด คุณหมอให้ทานยาอะไรทานตลอดนะครับคุณหมอให้ทำยังไงทำตลอดพักผ่อนดูแลให้วิตามินเหมือนรดน้ำใส่ปุ๋ยให้มันเลยนะครับผมแล้วก็ 2 วันที่แล้วนะครับตูนทำการไปหาพี่หมอ เพราะว่าตรงนี้มันลอกเป็นสะเก็ดออกมาใช่ไหมครับจากการที่มันเป็นหนังแผ่นๆออกมา แล้วเราไม่กล้ายุ่งกับมันเลยใช่ไหมครับพอไปหาที่นั่นพี่พยาบาลใช่ไหมครับเขาก็ทำการขูดขูดขูดแรงๆเลยเขาบอกว่าน้องตูนสามารถที่จะเอามือไปโดนมันได้แล้วนะครับเพราะว่าพี่สามารถที่จะเอามือไปขยี้ให้น้องเห็นแล้วว่ามันรุนแรงกับมันได้แล้วนะแต่ว่าช่วงนี้นะครับตูนพยายามที่จะไม่เอามือไปโดนมันเลย แล้วก็ยังคงจะไม่ออกกำลังกายต่อไปได้นะครับผมแต่ว่าพี่หมอบอกว่าออกได้ <laughs> บอกผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับว่าสามารถออกกำลังกายเบาๆได้แล้วนับแต่นี้นะครับนับแต่นี้เป็นต้นไปตูนสามารถออกกำลังกายได้แล้ว แต่ว่ายังไม่จบ challenge ของตูนนะครับตูนจะงดออกกำลังกายไปเลย 1 เดือนครับผมเพื่อกินให้มันอ้วน <laughs> เสร็จแล้วก็มาพา FC ลดความอ้วนไปด้วยกันนะครับผมก็เดี๋ยวให้ดูนะครับนี่เลย ส่วนผมด้านหลังก็แบบนี้เลยนะครับ ให้เห็นแบบนี้เลย ถ้าไม่ได้มองกันน่ะมองกันแบบธรรมดาเขาจะไม่รู้เลยนะครับว่าเราไปทำการแบบไปปลูกผมมาเพราะว่าของตูนเนี่ยปลูกผมแบบทันสมัยที่สุดเลยนะครับเป็น non shaven KST นะครับคือการปลูกผมแบบที่ไม่ต้องไปเจียนผมให้มันเกลี้ยง ไม่ต้องไปโกนผมให้มันแบบเหม่งขึ้นข้างหลังแล้วครับแล้วก็ด้านหน้าก็ไม่ต้อง skinhead ด้วย เรียกว่าเป็นเทคนิคที่ใช้ความชำนาญสูงมากครับมีพี่หมอพี่พยาบาลคือแบบหลายคนมากในห้องแล้วแบ่งงานกันทำหนักมาก แล้วก็ใช้ระยะเวลาในการทำค่อนข้างนาน คือแบบว่าเป็นเทคนิคที่ใช้ความละเอียดเป็นงานฝีมือที่ค่อนข้างจะแบบว่าประณีตมากนะครับ คือตูนรู้สึกว่าเฮ้ยดีแล้วนะครับที่เราได้ตัดสินใจทำมาตอนนี้ แล้วก็ดีแล้วที่ไม่ได้ไปทำเวอร์ชั่นก่อนหน้านี้พูดถึงระยะเวลาที่ผ่านมานะครับตลอดระยะเวลาครึ่งเดือนที่ผ่านมาเนี่ยอะไรเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวตูนจะมาอัปเดตให้ฟังเลยนะครับผมคือช่วงแรกนะครับวันแรกไม่เจ็บเลยเพราะมันชาไปทั้งหัวเลยครับชาข้างหลังชาข้างหน้าข้างหน้าก็ไม่กล้ายุ่งข้างหลังก็จะรู้สึกแบบชาๆเหมือนใส่หมวกกันน็อกนะครับแล้วก็ผ่านมาประมาณวันที่ 3 วันที่ 3 จะเริ่มมีอาการจี๊ดๆที่บริเวณที่ถอนผมออกใช่ไหมครับเพื่อมาใส่ข้างหน้าใช่ไหม ข้างหน้าไม่รู้สึกเลยนะครับผมแต่ข้างหลังเนี่ยจะรู้สึกแบบเหมือนจี๊ดๆแนวคันๆครับเหมือนคันจี๊ดๆมันไม่ได้แบบเจ็บเจ็บแบบเจ็บแสบนะครับมันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับมันคันจี๊ดๆพยายามเอามือที่แบบไปแตะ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 มันแบบนี้ครับเพราะว่าตูนไม่เกรงใจข้างหลังตูนเกรงใจข้างหน้าอย่างเดียวนะครับผมแล้วก็ความรู้สึกค่อยๆลดน้อยถอยลงมาเรื่อยๆวันผ่านวันเวลาผ่านวันผ่านวันต่อมาวันต่อมามันเริ่มลดน้อยลงเรื่อยๆครับผมจนถึงวันที่ประมาณวันที่12 13ตูนทำวันที่2ใช่ไหมครับประมาณวันที่12 13เฉลี่ยประมาณ10วันครับผมไม่รู้สึกอะไรแล้วนะครับเราสามารถที่จะเอามือไปจับมันได้แล้วก็นอนหลับสบายไม่รู้สึกเจ็บไม่รู้สึกปวดไม่รู้สึกคันยิบยิบหรือว่ารู้สึกตึงๆอะไรเลยจนถึงตอนนี้รู้สึก happy มากนะครับแล้วก็พี่หมอบอกว่ามันจะหลุดออกเดี๋ยวมันจะหลุดออกแล้วนะครับแล้วก็ทยอยหลุดออกไปเรื่อยๆแล้วอันใหม่อันนี้คือเราจะเปรียบเทียบได้กับอะไรครับเปรียบเทียบได้กับผมหลอกครับผมหลอกที่เอาจากด้านหลังมาจิ้มเพื่อทำให้รากผมของจริงเนี่ยมันขึ้นมาใช่ไหมครับแล้วเราก็ต้องดูแลมันให้ดีเหมือนเดิมครับผมก็ประมาณนี้นะครับ EP ที่2นะครับแล้วก็ครบ1เดือนเดี๋ยวตูนจะมาอัปเดตให้ฟังอีกรอบนึงนะครับผมยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องนี้ลองไปติดตามพาวิคอนคลินิกนะครับที่ขึ้นตรงนี้ได้เลยนะครับผมลองดูนะครับตูนไปทำมาแล้วรู้สึกว่าประทับใจมากเลยนะครับผม